สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปโค้งสุดท้ายล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายล่างกันนะคะ ทุกสูตรนะคะที่อาจารย์สอนก็มีความหมายทั้งหมดเลยนะ แต่ว่า สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดนะจะตามในสูตรไหนนะ เรามาดูโค้งสุดท้ายล่างนะคะสำหรับคู่ดับล่างตรงนะคะ ก็คือ ดับคู่ตรงนั่นเองนะคะ อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด4สูตร งวดที่แล้วนะ4สูตรนี้เอาอยู่หมดเลยนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวลดหน้าจอนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้แคปไว้นะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายล่างนะเป็นดับคู่ตรงนะคะ ตามนี้เลย มองเห็นไหมนี่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลดอีกหน่อยแล้วกันจะได้รู้ว่าเป็นคู่อะไรนะคะ โค้งสุดท้ายล่างดับคู่ตรงนะ นี่ค่ะ มาเริ่มดูนะคะ สูตรที่1แฮชแท็ก1นะคะ ตัวเลขที่จะมายากสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วเอาอยู่นะคะ ก็คือคู่ 92 05 18 21 34 47 50 63 76 และ 89 ก็คือตัวที่มันออกของงวดที่แล้วนั่นเองนะคะ คือเลข 89 เราก็จะรอผลว่างวดนี้มันจะออกเลขอะไรนะคะ ในสูตรที่1นี้นะคะ หลุดไปแล้วถึง3ครั้งด้วยกันนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะด้วยปากกาแล้วกัน มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ตรงนี้นะ เขียนว่าหลุด3ครั้ง สูตรที่1นี้หลุดไปแล้ว หลุด3ครั้ง อาจารย์ใช้ปากกาสีเขียวเขียนเลยนะคะ ตรงนี้หลุด3ครั้ง มาดูสูตรที่2แฮชแท็ก2เลย ก็จะมีคู่ 92 03 14 25 36 47 58 69 70 81 นะคะ อันนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะสูตรนี้ อันนี้ไม่หลุดเลยนะคะไม่หลุด ขีดแดดไว้ ต่อไป แฮชแท็ก3ถ้าทั้งหมด4สูตรนี้เอาอยู่นะคะ งวดหน้าอาจารย์จะสอนสูตรนี้เป็นคลิปแรกเลยทั้ง4สูตรนี้นะ สูตรที่3นี้ก็จะมีเลขที่มายากก็คือตัวแรกเลย8 9 9 6 0 5 1 4 2 3 3 2 4 1 5 0 6 9 7 8สูตรนี้นะสูตรที่3นี้ก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะตั้งแต่อาจารย์ทำตัวอย่างมานะ ตัวอย่างก็หลายงวดอยู่นะ แป๊บหนึ่ง ครบ ดับคู่ตรง ก็ประมาณสัก 40-50 งวด จะทำเท่าๆกันไว้นะเดี๋ยวดูนิดนึง ระยะทางก็ประมาณ สูตรที่1เนี่ยดูตัวอย่าง26ประมาณ35งวดนะท่านผู้ชม35งวดทั้งหมดที่เป็นตัวอย่าง ทุกอันเลยนะ35งวด โดยประมาณนะ35งวดทุกสูตรเลย อันนี้หลุด3อันนี้ไม่หลุดสูตรที่3นี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะไม่หลุด ยังไม่มีหลุดนะ อันนี้ สูตรที่4เดี๋ยว ลบออกนิดนึง ตัวเลขก็ตามนี้นะที่อาจารย์ไล่ให้อันนี้แฮชแท็ก4ก็คือสูตรที่4มีทั้งหมด4สูตรนะ4สูตรก็ทั้งหมด40ชุด เลขนะมันจะมีมาทั้งหมดตรงๆนะ100ชุด ลบไป40ชุดก็จะเหลือ60ชุดนะคะเหลือ60ชุด อันนี้ก็จะ หลุด ที่ผ่านมา35งวด ที่ทำเป็นตัวอย่างไว้นะอันนี้คือจะหลุด2ครั้ง นี่ค่ะหลุด2ครั้ง เอาเป็นว่างวดที่แล้วทั้ง4สูตรเนี่ยไม่หลุดเอาอยู่หมดนะคะเอาอยู่หมดตามนี้เลยนะก็ให้แคปหน้าจอไว้ค่ะ ตามนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาดูหน้าที่อาจารย์สรุปไว้เดี๋ยวค่อยมาแง้มดูตรงนี้นะคะเลขที่เราเสี่ยง มีไหมนะคะโอเค ในโค้งสุดท้ายล่างนะคะ ก็จะมีหลัก10ล่างนะที่เราสนใจอยู่นะก็จะมีแนวทางของตัวเด่นสุดเลยนะคะของหลัก10ล่าง จากหลากหลายสูตรนะคะในชุดมาตรฐานเราจะได้แนวทางของเลข2นี่ค่ะ สำรองนะก็คือ เลข6แล้วก็เลข0นี่ค่ะ0ตัวนี้นะถ้ามันมามันอาจจะไม่ใช่06นะคะท่านผู้ชมตัวเลขมันอาจจะขยับไปเป็น08แต่อันนี้อาจารย์ลองทำไว้นะมี2 6แล้วก็0หลัก10นะแป๊บหนึ่ง10ล่าง อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางของหลัก10ล่าง เราก็จะเน้นตัวเลขที่เราชอบใช่ไหมก็มี9 2 3แล้วก็6นะคะ9 2 3 6ใครจะใช้วิธีเอาตรงนี้ก็ได้นะคะ9 2 3 6เดี๋ยวจะมาเขียนให้เนาะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ให้เป็นกรณีพิเศษเลยเนาะ10ล่าง ก็มีเลข9เลข2 9 2 3 6เลข3แล้วก็เลข6ถ้าใครไม่สนใจในแนวทางของ คู่คี่นะ9 2 3 6นะ9 2 3แล้วก็6อันนี้หลัก10 9มันจะจับอะไรได้บ้างฮะ ก็9หลัก10นะ9 9ดูซิมาง่ายไหม9 9 2 6 3 5แล้วก็6 2เขียนไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือสำคัญนะคะจากสูตรเดินดีระยะยาวค่ะ ตัวนี้ก็คือ ของพิสดารนะคะท่านผู้ชมหลัก10ล่างพิสดารนะพิสดาร1กับพิสดาร2จะชนกันแค่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตัวอื่นๆนะอาจารย์จะกันไว้ให้แค่ชุดเดียวนะคะชุดเดียว ตรงนี้เลย มีสีเขียวไว้ด้วย ใส่ให้มันเหมือนกันเลย เขียวผสมแดงไปเลยเนาะ ตรงนี้ ตัวที่เราทำได้แนวทางของหลัก10จะเป็นเลขคู่มันก็จะเด่นในแนวทางของเลข2กับเลข6ค่ะ เลข2ก็คือ26เลข6ก็คือ62เนี่ยตัวไปแล้วก็ตัวกลับแค่นั้นเองนะคะตามนี้ อันนี้เรา ไม่ทิ้งอยู่แล้วนะคะ26กับ62นี่ จาก10ล่างพิสดารนะ จับกับแต้มนะคะแต้มที่เป็นแต้มเดียวเลยสำหรับงวดนี้แต้ม8นะคะท่านผู้ชมแต้ม8นะ ต่อมาเราดูหลัก10แล้วเราก็ ดูหลักหน่วยต่อ หลักหน่วย หลักหน่วยจะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะคะก็คือหลักหน่วยในชุดมาตรฐานตามนี้เลย เราจะได้6 2แล้วก็4นะหน่วยมาตรฐานนะคะ6 2 4แล้วเราจะมีหน่วยชุดพิเศษแบบตัวเดียวนะคะอันนี้เข้าหน่วยก็คือเลข6เพราะฉะนั้น6ตัวนี้มันก็ไปชนกับตัวที่เราทำได้นี่เลยนะคะ เลข6จากหลากหลายสูตรเลยเนาะนี่ค่ะอาจารย์จะมาเขียนไว้ให้ตรงด้านหน้านี่ อันแรกก็คือ6ลอง2กับ4 6เห็นไหมให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นี้6แล้วก็6ตัวเดียว นะ ตัวเดียวเลยเด่นๆเลยนะฮะอันนี้คือสูตรเดียวเลย ใช้ตัวเดียวเลยมาชนกับ6ตัวนี้แล้วก็2กับ4อันนี้ก็เป็นสำรองนะ คือชนน้อยกว่าเลข6อะนะ นี่ค่ะ ตามนี้ เพราะฉะนั้นเลขที่เราสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือเลข6นะ ตัวนี้ เลข6นี่ กับเลข6ตัวนี้ ส่วนหลัก10ตัวนี้ก็เลข2มาดีกับเพื่อนเลยนะคะเลข2ให้ดูไปแล้วนะอันนี้เลข6ต่อไปเนาะ เลขติดล่างนะคะท่านผู้ชมเรามาดูตรงนี้ ระยะ70งวดนี่นะคะ1 5 6 7 8มีเลข6อยู่นะคะ ติดล่างในสูตรที่3นี่นะคะก็คือ9 2 3 8 6นะแล้วก็ติดล่างแฮชแท็ก2นี่ก็คือ5 6 7 8 3ล้วนแล้วแต่มีเลข6หมดเลยนะคะแล้วเลข8ก็มีครบทุกอันด้วยนะอันนี้เลข8ก็มีนะคะที่อาจารย์จะจัดสำรองไว้ให้ก็คือตัวนี้ ก็คือเลข08นั่นเองนะคะเนี่ย08อันนี้6นะ จะชอบแค่2ตัวนี้สำหรับงวดนี้นะคือเลข6กับเลข8นี่แหละนะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยนะ อาจารย์ก็มาเขียนไว้ให้ ทีนี้เรามาดูแนวทางของครบล่าง ครบล่างตามจริงมันจะมีอยู่แค่6ตัวนี้เดินดีนะคะ ตัวที่เป็นดินสอนี่ปากกานี่0 1 3 4 6 2ตัวนี้ไม่มีนะคะกรณี6ตัวถ้ามันหลุดมันบวกมาตัวสุดท้ายจะเป็น6ใช่ไหม6บวก6เป็น12ถ้าก็2บวก6นะจะเป็น8มันก็อาจจะเป็นถ้าหลุดนะมันจะเป็น08อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ถ้ามันไม่หลุดตัวชนระหว่างครบล่างสูตรที่1และครบล่างสูตรที่2มันจะชนแค่0162นี่นะคะ0162หลัก10เราได้เลข2ใช่ไหมก็อยู่ตรงนี้ หลักหน่วยเราได้เลข6ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ มันสัมพันธ์กันใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น62อันนี้ก็จะเป็น62นี่ค่ะ อย่างนั้นเราก็ไล่มานะคะ ระหว่างเลข6กับเลข2แล้วก็จะจับได้62นี่ค่ะตามนี้ และมันยังมีเลข0เหลืออยู่ตัวหนึ่งถ้าจะเป็น01 06 02นี่มันไม่น่าจะใช่ถ้าเกิดว่ามันหลุดมันถึงจะเป็นอาจารย์คิดว่าตัวที่เราต้องกันไว้คือ08นะคะลืมไม่ได้เลยนะตัวนี้ เพราะว่าสูตรถ้ามันเดินต่อมันก็ง่ายแต่ถ้ามันหลุดนะคะท่านผู้ชมเราต้องหาตัวกันไว้นะ แล้วก็จะมีตัวแนวทางของ ส่วนครบนี่ อาจารย์ก็สอนไปหมดแล้วนะคะอยู่ใน EP ที่24คลิปที่24นะ2สูตรนี้เลยจับชนกันจะชนที่0162นี่ ต่อมาจะเป็นเลขคงที่นะคะ เลขคงที่ล่าง เดี๋ยวแป๊บนะคงที่ ต้องดูที่ภาพนะดูตัวที่อาจารย์เก็บสถิติไว้ คงที่ ครบคงที่นะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก16นะเป็นงวดแรกเลยนะตั้งแต่คงที่ตัวนี้เข้าก็คืองวดที่1เนี่ย16 62 11 67 91 46นะคะ แล้วก็44 63 14 91นะ85 89 61แล้วก็09จะติดนะ1ใน5ตัวนี้บางครั้งมา1ถึง2ตัว1ตัวก็ได้2ตัวก็ได้แต่ยังไม่หลุดเลยนะคะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะ งวดที่16นะ43 79 78 90 79 17 60 42 31 89แล้วงวดนี้ก็1 4 6 8 9นะ จะตัวไหนคะตัวที่ ล่าสุดก็8กับ9อยู่ใกล้ๆกันนี่ตัว ที่นานที่สุด ก็คือแนวทางของเลข6นี่ มันจะลึกกว่าเพื่อนนะ ขณะนี้มันตัดมาตอนแรกก็ตัวนานก็คือเลข8มันก็มาแล้วงวดที่แล้วเลข8ตัวนานๆนะคะแถวนี้มา8กับ9แล้วคู่กันตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เหลือ3ตัวด้านหน้านี่ตัวที่นานที่สุดก็คือเลข6นะ รองลงมาก็เลข4แล้วก็ลงมาก็เลข1ก็คือ1 4 6ในที่นี้เราก็หมายตาในแนวทางของเลข6อยู่นะคะเลข6เนี่ย อันนี้คือคงที่ล่างนะคะ1 4 6 8 9นะคะ อาจารย์ก็หมายตาเลข6นะคะ ซึ่งไปชนกับตัวเด่นล่างระยะยาวนะคะจะมีแนวทางของเลข6อยู่ทุกสูตรเลยแล้วก็สำรองมาก็คือเลข8ตัวนี้นะคะ เลข6กับเลข8ถ้าวิ่งงวดนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์จะให้วิ่งไปที่6นะ6 6ล่าง เลขวิ่งนะ ค่ะ มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งซึ่งมัน อยู่หน้าหน้าเนาะ สูตรตัวเดียวนะคะ เป็นตัวเด่น เนี่ยค่ะสูตรนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยน่าสนใจ มันมาตัวหน้าทุกงวดเลยใช่ไหมเลขข้างหน้า มาข้างหน้าแล้วก็ ถ้าพูดถึงหลุดก็คือหลุดไปนะงวดนี้ มันมาตัวบวก1เป็น2บวก1เป็น3ออก3 1นี่นะคะแต่ถ้าคิดว่ามันถ้าเราไม่บวกเราคิดว่ามันหลุดนะเนี่ยคิดว่าหลุดมันก็จะหลุดไปแล้วงวดที่แล้ว9ใช่กลับมาเข้าเหมือนเดิมแล้วงวดนี้จะเป็นแนวทางของเลข6นะคะเนี่ยเลข6แล้วหลักหน่วยแล้วก็บวกมาแบบตัวเดียวตะกี้นี้ที่ให้ดูก็เลข6นะคะตัวนี้ เพราะฉะนั้นหน้าวิ่งเลข6นะถ้าใครอยากวิ่งนะเลข6ส่วนคงที่นะถ้าแต้ม8นะที่เราทำได้มันมา1 7ก็คือ8นะ4 4คือ8 6 2คือแต้ม8 8 0คือแต้ม8แล้วก็9 9ก็คือ18นะ ถ้า9กับ0มาตัวหนึ่งนะถ้ามันไม่หลุดนะอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นคู่8008ตัวนี้นะ เด่นล่างระยะยาวนะ มันก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะ แล้วก็62อันนี้เราต้องไล่มาจากตัวหลัก10ล่างก่อนนะคะของในชุดมาตรฐานที่เราชอบนะเราทำมาเราได้กว่าจะหาได้ตัวนี้ก็คือยากนะคะท่านผู้ชมหลายสูตรเลยนะได้ตัวเดียวอันนี้ก็เหมือนกันหลายสูตรอันนี้8สูตรอันนี้10กว่าสูตรนะหาตัวชนมาได้ขนาดนี้ แล้วมันก็ไปพร้อมกับไอ้ครบล่าง แล้วก็ไล่มานะคะ เพราะฉะนั้นตัวสรุป2ตัวล่างนะคะงวดนี้อาจารย์ก็ชอบไปที่26นะคะ จะเทียบได้ว่าเป็น ตัวเดียวเลยก็ได้นะแต่บางสูตรมันก็ต้องกลับนะคะ2662นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ08นะ อันนี้คือ แนวทางของตัวกันนะ มันก็ไม่กันหรอกมันก็จะไปเด่นในสูตรอื่นนะถ้าชุดมาตรฐานเรามันหลุดนะคะ มาตรฐานที่เราหามาได้นะ ตามนี้เลยเนาะเราก็จะรอผลอยู่นะในโค้งสุดท้ายล่าง แล้วเรามาเช็คตรงนี้นิดหนึ่งว่า26กับ08ที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้มีไหมนะถ้าออก26กับ08 0ก็คือ05 2ก็คือ21อันนี้ได้ผ่านแล้ว03 25อันนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็05 23อันนี้ก็เล่นได้อันนี้06 27เราเอา26ใช่ไหมจัดได้หมดเลยนะคะเอาอยู่ ก็คือไม่ชนตัวดับคู่ตรงนะคะ งั้นก็2ชุดนี้เลย ตัวนี้2ดาวเลย อันนี้ก็1ดาว อันนี้กันพลาดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าในหลักหน่วยบางสูตรนะ เลข8มีนะคะเลข8มี แล้วก็อาจารย์ก็สนใจตรงนี้ ถ้า หลัก10ล่าง4ตัวนี้ถ้ามันเดินนะ ก็ชอบอยู่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยเลข2 26หรือว่า62แต่ถ้าเป็นตัวหลัก10ล่างในชุดมาตรฐานเนี่ยมันเลข2นะคะก็จะเป็นตัวนี้26ตัวนี้ ถ้าแต้ม8นะอันนี้อาจารย์หามาจากแต้มนะ ไม่ได้เขียนคู่มาเองนะคะก็คือแต้ม8แล้วบางท่านชอบ35ก็ลองจัดได้นะคะแต่ว่าเลข5มันก็มายากในชุดของจระเข้ฟาดหางเนาะมันก็ หลุดไปแล้วประมาณ 3-4 ครั้งนั่นแหละ ชอบก็จัดได้นะคะ สำหรับงวดนี้ชอบเป็นส่วนตัวนะคะชอบแนวทางหลัก10ที่ได้เป็นแนวทางของเลขคู่เนาะ เลขคู่นะคะ เลขคู่ก็อันนี้มันคี่ใช่ไหม9นี่หลัก10นะ9เลขคี่นะ3มันเลขคี่ใช่ไหม อันเนี้ยเลขคู่เลขคู่6 2 2 6นี่เลยเนาะตามนี้นะคะ เข้าใจตรงกันเนาะมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสไม่เข้านะอยู่ที่คนชอบชอบค่อยจัดนะคะไม่ชอบก็ชมไปเพื่อความบันเทิงนะเพราะตัวอาจารย์เองก็มีหน้าที่คำนวณสูตรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเลขจะออกอะไรนะก็คำนวณไปตามแนวทางที่เราทำมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วไอ้สูตรเลขคงที่ที่อาจารย์ให้ดูทั้งหมด26งวดนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะก็คือตรงนี้ คงที่นะคะ มันจะไปพร้อมกับสูตรเด่นระยะยาวที่มีทุกสูตรจะมีทั้งเลข6แล้วก็เลข8นะคะ ตอนนี้เราได้ถึง3สูตรด้วยกันนะก็ทั้ง3สูตรก็ติด6ติด8หมดเลยเนาะตามนี้แหละ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะที่อาจารย์ทำมาให้นะ เดินก็ดีเลยนะคะ ไม่เดินก็ต้องใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ